อุ้มอยากทำตาสองชั้นมาตั้งนานแล้วนะ คุณหมอก็แนะนำว่าเป็นการกรีดยาวค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อุ้มอยู่ที่ Piyathida clinic นะคะ วันนี้อุ้มมีนัดทำตาสองชั้นกับคุณหมอค่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วอุ้มอยากทำตาสองชั้นมาตั้งนานแล้วนะ แต่ว่ามันไม่มีโอกาสได้ทำสักที ซึ่งวันนี้มีโอกาสได้ทำแล้วค่ะ ตื่นเต้นสุดๆไปเลยค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วค่ะ ไปคุยกับคุณหมอเลยดีกว่า หลังจากที่ได้ปรึกษาคุณหมอแล้วนะคะ คุณหมอก็แนะนำว่าเป็นการกรีดยาวค่ะ โดยชั้นตาเนี่ยไม่ต้องสูงมาก แล้วก็มีการ fix ชั้นตาใหม่เนาะ เพราะว่าเราเป็นคนตาชั้นเดียวค่ะ แล้วก็มีการจัดชั้นไขมันด้านในค่ะ ซึ่งตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้อุ้มด้วยค่ะ แล้วก็จะมาอัปเดตตาให้ดูทีหลังค่ะ